สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำพริกองฟอง ชาแนลค่ะ การเข้าเกาหลีในช่วงปีใหม่ 2023 นี้ สนามบินอินชอนนะคะ ผ่านง่าย สนามบินกิมแฮ ปูซานนะคะ ก็ผ่านง่ายเช่นเดียวกันค่ะตม.เป็นมิตรน่ารักค่ะทุกคน แต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะคะ อย่าลืมเตรียมตัวนะคะ มาให้พร้อม รับมือกับพี่ตม.ในทุกๆด้านกันด้วยนะคะ ฉบับมือใหม่หัดเที่ยว มาเรียนรู้นะคะ ไปกับคลิปนี้กับช่องน้ำพริกอองฟองกันก่อน จะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะ และไม่ทำผิดทำถูก เพิ่มความมั่นใจนะคะ เต็มร้อย จะได้คลายความกังวลในเรื่องของตม.เกาหลีกันค่ะ เริ่มจากการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง บินไปเกาหลีนั้นนะคะ หากบินไปลงที่อินชอน จะใช้เวลาการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง และหากบินไปลงที่ปูซาน จะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เกาหลีจะเร็วกว่าประเทศไทยนะคะ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน เมื่อทุกคนทำการลงจากเครื่องแล้วนั้น หากมาด้วยสายการบินที่จะต้องนั่งรถไฟใต้ดิน เพื่อไปยังอาคารตม.ที่อยู่อีกอาคารหนึ่ง โดยเราจะต้องเดินตามป้ายขาเข้านะคะ เดินไปเรื่อยๆ จนเจอบันไดเลื่อนที่จะพาลงไปยังรถไฟใต้ดิน เพื่อนั่งไปอีกอาคาร และไปยังด่านตม.นั่นเองค่ะ ใครมือใหม่ก็เดินตามคนอื่นๆไปก็ได้ค่ะสำหรับแบบสอบถามสุขภาพ หากช่วงไหนนะคะมีไวรัสระบาด ทางเกาหลีจะให้มากรอก แต่หากเหตุการณ์ปกตินะคะ ก็จะไม่มีใบนี้ให้กรอกค่ะ จุดแรกที่จะต้องเจอคือจุดตรวจ Q Code ที่เราได้กรอกมาไว้ล่วงหน้าแล้ว จะมีป้ายแจ้งสำหรับการสแกน Q Code ไว้ ก็ให้เรานะคะเดินต่อแถวไปตามคนอื่นๆได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนมานะคะ แล้วไปลงเมื่อตอนมาถึงสนามบิน บอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบินมา อย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนในระบบ Q Code เป็นการขอยกเว้นการกักตัวก่อนเข้าประเทศเกาหลีกันด้วยนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการสแกน Q Code เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้เรานะคะเดินมาที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง ให้เดินนะคะไปต่อแถว ซึ่งเป็นแถวผู้โดยสารชาวต่างชาตินะคะ ให้เรายื่นใบผ่านเข้าเมือง และแบบสอบถามสุขภาพที่ได้รับจากแอร์บนเครื่องบิน เอกสารที่ได้รับจากจุดตรวจ Q Code และพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ ควรยิ้มสบสายตา อย่าหลบสายตานะคะ อย่าหลุกหลิก และก็อย่าทำตัวมีพิรุธค่ะ ถ้าโดนถามตั้งใจฟัง และตอบคำถามกับเจ้าหน้าที่ไป บางคนนะคะก็ไม่โดนถามอะไรเลย ซึ่งคำถามก็จะเป็นคำถามหลักๆทั่วไป เช่น คุณมาครั้งแรกใช่ไหม คุณมาทำอะไร มากับใคร มากี่วัน แล้วก็ขอดูตั๋วเครื่องบินขากลับของเราค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใบศุลกากรนะคะ ให้เราเก็บไว้ก่อนค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตม.เช็คพาสปอร์ตและเอกสารพร้อมกับทักทายเรานะคะ นิดหน่อยแล้ว จะหันมาบอกเรานะคะ ให้วางนิ้วลงบนเครื่องสแกนลายนิ้วมือค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตม.จะให้เรานะคะมองมายังกล้องเพื่อทำการถ่ายภาพใบหน้าค่ะ ซึ่งจะต้องไม่สวมแว่น ไม่สวมหมวกค่ะ การสแกนนิ้วมือและสแกนใบหน้า ในปัจจุบันนะคะ จะมีเครื่องแจ้งอัตโนมัติ และเป็นภาษาไทยด้วยค่ะทุกคน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะคืนเอกสารต่างๆให้เรา และหากว่าเรานะคะไม่ได้มีพิรุธหรือแสดงอาการผิดปกติใดๆ ให้เจ้าหน้าที่เคลือบแคลงสงสัย เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรานะคะผ่านเข้าประเทศไปอย่างง่ายดายค่ะ การกรอกใบขาเข้า ใบศุลกากร แบบสอบถามสุขภาพ ส่วนมากนะคะ ทุกสายการบิน แอร์จะนำมาแจกให้ทั้ง 2 หรือ 3 ใบเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ผ่านขั้นตอนด่านตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว ก็เดินลงบันไดเลื่อนเพื่อไปรับกระเป๋าเดินทางที่ชั้นล่างได้เลยค่ะ จะมีบอร์ดบอกว่ากระเป๋าของไฟลท์ที่เรามานั้นต้องรับกระเป๋าสายพานไหนนะคะสำหรับที่สนามบินอินชอนนั้น กระเป๋าจะมาเร็วค่ะ ไม่ต้องยืนรอนาน จากนั้นนะคะเมื่อเรารับกระเป๋าเดินทางออกมาแล้วจะเจอด่านศุลกากร ก็ให้เดินเข้าช่องสีเขียวได้เลยค่ะ ช่องสีแดงคือมีของต้องสำแดง หากใครนะคะมีก็เข้าช่องสีแดงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยื่นใบนะคะศุลกากรที่เรากรอกไว้แล้วให้เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ซึ่งใบศุลกากรใบนี้นะคะ เป็นใบที่ไว้สำแดงสิ่งของต้องห้ามที่จะนำเข้าประเทศนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ได้พกอะไรที่ผิดกฎหมาย หรือผิดกฎสนามบินเข้าไปในประเทศ ก็เดินเข้าช่องเขียวได้เลยค่ะ เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วนะคะ จากนั้นก็เดินลากกระเป๋าออกไปยังอาคาร รอขึ้นรถบัสสวยๆ เพื่อไปยังโรงแรมได้เลยค่ะ ใครนะคะที่เป็นมือใหม่ก็ลองศึกษาขั้นตอนต่างๆก่อนไป จะได้ไม่ต้องกังวลใจค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งสำคัญเล็กๆน้อยๆที่เรานะคะควรจะรู้ก่อนไปเยือนที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้แก่ข้อที่1นะคะ สกุลเงิน ที่เกาหลีใช้เงินวอนค่ะทุกคน ส่วนเงินดอลลาร์นะคะ ใช้ได้บ้างตามโรงแรม หรือร้านอาหารหรูๆเท่านั้น นอกนั้นไม่รับค่ะ ข้อที่ 2 ในด้านภาษา ประเทศเกาหลีมีภาษาเป็นของตัวเอง และมีตัวอักขระนะคะที่เรียกว่าฮันกึล ประกอบด้วยสระนะคะ 10 เสียง และพยัญชนะ 14 เสียง และคนในประเทศบางส่วนนะคะ จะพูดภาษาอังกฤษได้ นักศึกษาและคนวัยทำงานรุ่นใหม่นะคะ รวมถึงจุดบริการตามสถานที่ท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีค่ะ ในส่วนของภูมิอากาศ ประเทศเกาหลีนะคะ อยู่ในเขตอบอุ่นค่ะทุกคน มี 4 ฤดูกาลด้วยกันใน 1 ปี ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือภาษาเกาหลีเรียกว่าโพม อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูแห่งดอกไม้บานค่ะทุกคน 2. ฤดูร้อน ภาษาเกาหลีเรียกว่ายอรึมค่ะทุกคน จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ช่วงนี้จะเห็นสีเขียวของต้นไม้ ใบไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ ฤดูช่วงที่ 3 นะคะ ได้แก่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ภาษาเกาหลีเรียกว่าคาอึล อยู่ในช่วงนะคะ เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ในช่วงนี้จะเป็นฤดูของใบไม้เปลี่ยนสีค่ะทุกคน และก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้หลายๆ คนจะชอบนะคะ ในภาษาเกาหลีนะคะจะเรียกว่าคยออุลค่ะ อยู่ในระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูหิมะด้วยค่ะทุกคน ข้อที่ 4 ในส่วนของปลั๊กไฟที่เกาหลีนะคะ ทุกคนจะใช้หัวกลมเหมือนปลั๊กเตารีดบ้านเราทำนองนั้นค่ะ และเต้าเสียบนะคะ มักจะเป็นหลุมกลมๆทำให้ควรเตรียมนะคะ หัวแปลงปลั๊กไปด้วย เพื่อนะคะจะได้เสียบได้พอดีกันค่ะ ข้อที่ 5 ในส่วนของโทรศัพท์แล้วก็ซิมการ์ดนะคะ ปัจจุบันที่ประเทศเกาหลีมีซิมการ์ดระบบ GSM สำหรับนะคะนักท่องเที่ยวแล้ว และแน่นอนว่าใช้กับมือถือของประเทศไทยได้ ซึ่งบริการนี้ก็มีของ SK Telecom โดยสามารถซื้อได้ที่บูธในสนามบินอินชอน หรือตามช็อปนะคะที่มีสัญลักษณ์ T-Word โดยแจ้งพนักงานว่าต้องการซื้อซิมการ์ด for GSM Smartphone โดยใช้พาสปอร์ตกับเงิน 10,000 วอนสำหรับนะคะค่าซิมการ์ด และอีก 10,000 วอนสำหรับเติมเงินค่าโทรศัพท์ค่ะ พอได้ซิมการ์ดมาแล้วก็นำมาใส่มือถือของเราได้เลย แล้วลงทะเบียนนะคะ ตามคู่มือที่แนบมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้โทรกลับนะคะไทยได้เลย และยังใช้ฟรี Wi-Fi ของ SK Telecom ได้อีกด้วย แต่นะคะจะใช้เฉพาะบริเวณที่มีจุดฮอตสปอตและรวมไปถึงสถานีรถไฟใต้ดิน แต่สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ ในส่วนของข้อที่ 6 นะคะทุกคนอินเทอร์เน็ต ในประเทศเกาหลีโดยเฉพาะในโซล ปัจจุบันมีสัญญาณฟรี Wi-Fi ให้บริการอยู่เยอะมากๆ ตามถนนหนทาง โดยเฉพาะที่เมียงดงนะคะ แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม หรือแม้แต่ฮงแด แหล่งวัยรุ่น ส่วนบริเวณอื่นๆ นั้นก็พอมีสัญญาณอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าบอกจุดบอกตำแหน่งได้ไม่แน่นอน ต้องลองเดินหาเอานะคะ แต่สัญญาณอาจจะแกว่งได้ ต้องยืนเล่นอยู่กับที่ หรือหากอยากเล่นแบบเสถียรหน่อย ตามร้านกาแฟใหญ่ ๆ มีสัญญาณฟรีทุกร้าน และสัญญาณเร็วปรี๊ด confirm ได้เลยค่ะ เพราะแอดมินนะคะ ผ่านการนั่งร้านกาแฟที่เกาหลีมาแล้ว สัญญาณ Wi-Fi เร็วทุกร้าน สามารถนะคะวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ กับคนที่บ้านได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนร้านเล็กๆนะคะ ก็จะมีแทบทุกร้านเช่นกันค่ะ ร้านอาหารมีเป็นบางร้าน ทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ หาฟรี Wi-Fi ไม่ยากเลย ส่วนตามที่พักไม่ว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์ hotel จะมีนะคะฟรี Wi-Fi ไว้บริการทุกที่อยู่แล้ว แบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม และสัญญาณแรงและดีมากๆค่ะ หลักๆนะคะที่ควรรู้เอาไว้ก่อนจะบินไปเกาหลีก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองชาแนลค่ะ บ๊ายบายค่ะ